อธิบายสกิล K'Sante ใน ร้อยแปด วินาที เริ่ม passive skill สกิลที่สามารถสร้างความเสียหายได้ของ K'Sante จะทำให้ศัตรูติดเครื่องหมาย เมื่อโจมตีจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมบวกด้วยพลังชีวิตสูงสุด เมื่อ ultimate การทำ damage ของ K'Sante ทั้งหมดจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเกราะกันเวทและกันกายภาพ สกิล Q K'Sante ฟาดอาวุธออกไปทำ damage และ slow ศัตรูที่โดน เมื่อโดนอย่างน้อย หนึ่งตัวจะเก็บ stack หนึ่งชาร์จ เมื่อเก็บครบ สอง ชาร์จ สกิล Q ครั้งที่ สาม จะไกลขึ้นและส่งคลื่นไป stun ศัตรูและดึงศัตรูกลับเข้ามาหา K'Sante เมื่อใช้ ultimate cooldown จะลดลงเป็นอย่างมาก สกิล W K'Sante หยุดยืนได้และป้องกันสถานะทุกอย่างยกเว้น knock up พร้อมลดความเสียหายที่จะได้รับ เมื่อปล่อย K'Sante พุ่งไปในทิศทางที่เลือก เมื่อโดนศัตรูจะดึงและ stun ศัตรูพุ่งไปพร้อมกับ K'Sante ระยะเวลา stun ขึ้นอยู่กับความนานในการได้ เพราะก็ทำ damage ที่บวกด้วยพลังชีวิตสูงสุด เมื่อกด ulti ดี cooldown ของสกิลเปลี่ยนเป็นการสร้างความเสียหายจริงแทน และเพิ่มอัตราลดความเสียหายที่จะได้รับการพุ่งจะออกไปเร็วขึ้น แต่จะไม่ทำการดันและ stun ศัตรูในขณะที่ยังเป็นร่าง ulti อยู่สกิล E K'Sante สไลด์ออกไป และได้รับโล่ป้องกัน เมื่อเล็งใส่เพื่อน เพื่อนจะได้รับโล่ด้วยและสไลด์ได้ไกลขึ้น เมื่อ ulti cooldown ลดลงและสไลด์ได้เร็วขึ้น Ultimate Skill K'Sante พุ่งไปด้านหลังศัตรูและลดแถบเลือดสูงสุดและเกราะต่างๆในตัว สร้างความเสียหายและเปลี่ยนประเภทอาวุธ เมื่อศัตรูถูกดันเข้ากำแพงจะทำให้ทะลุออกไปอีกฝั่งเสมอ และทำ damage ซ้ำเมื่อสิ้นสุดระยะ ขณะอยู่ในร่าง ulti ทำให้ K'Sante ได้รับความเร็วโจมตีโบนัสเจาะเกราะและดูดเลือดจนกว่าเวลา ultimate จะหมดลง K'Sante เป็น fighter ที่เก่งมากๆตัวหนึ่งไม่ต้องอธิบายอะไรเลย เอาง่ายๆ เก่งชิบหาย nerf แล้วก็ยังเก่ง มีทั้ง ซี ซี และการป้องกันความสามารถในการล้วงและก็ทำ damage แต่ด้วยจุดนั้นทำให้ K'Sante เป็นแชมเปี้ยนที่สู้ fight ใหญ่ไม่เก่งเท่ากับตัวอื่นๆ ด้วยความที่ว่าเป็นตัวยืนแต่มีสกิลเหมาะกับการลากผู้เคราะห์ร้ายไปกินทำให้ทีมอาจขาดตัวค้ำด้านหน้าไป ถ้าทีมไม่ไหวกลับมายังไงก็ชนะยาก แถมต้องการไอเทมและเลเวลในการเติบโตทำให้เป็นตัวที่ดูเหมือนจะเล่นง่ายแต่ก็ยากกว่าที่คิด สมฉายา สี่ร้อย ปีนั่นเอง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ รักนะครับ จุ๊บมา